หนูนึกว่าการแจ้งเตือนจริงๆมันตั้งรูปไปนั่นน่ะ
อ๋อสามเหลี่ยม
รูปแบบตั้งรูปกระดิ่งไอ้นั่นเลยว่า กรุณาถอดฟันปลอมออกมาเลยนะหนูว่า
ไม่เคยเจอ
จะดูบอลไหมคะจะไปเปิดในทีวีให้ค่ะ
อีก8 นาทีค่ะ
ดูไหมจ๊ะ
อยู่กันชุนแก่จะลาชุนแก้ว
หรือจะดูในโทรศัพท์จ๊ะ
ดูโทรศัพท์ก็ได้
หรือจะดูจอใหญ่จ๊ะ ดูจอใหญ่ก็ได้นะ
ดูโทรศัพท์ ไม่ดูโทรศัพท์ก่อนรอให้แบบ สัก
ไม่จะเอาขึ้นไปไหนจะพี่ก็รอนดูบอลในโทรศัพท์ได้หนูจะนั่งเฝ้าให้
เอ้ยดีอ่ะมันเป็น เรื่องราวที่ดี
เพราะว่ามันอยู่บนโซฟาหนูจะได้เอนหลังหน่อย
มันเป็นเรื่องราวที่ดีนะ
ไป
มันเป็นเรื่องราวที่ดีเลยแหละ
งั้นขึ้นไป ไป
ถ้าต้นมดแล้วเราจะปิดไฟแล้วก็เก็บของแล้วเราก็ขึ้นไปดูบอล
แล้ว ขึ้นไปดูบอล
ลิเวอร์พูลจะมาแล้วทุกคน ไม่ หนังแน่ดูหนังแน่
มาเริ่มดีกว่าแล้วนะ
ฮะ
หนูเป็นคนผิวเหลืองเหรอ ไม่น่าหนูเหลืองขนาดนี้
ให้ ช่องโมโนแม็กครับต้องโหลด ให้คนดูก็ตัดสินดีกว่า ระหว่างคนอายุ21กับคน45ให้คนดูก็ตัดสิน
เป็นผู้หญิงเนาะ
ฮะ
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงมันต้องเนียนกว่าผู้ชาย
ผู้หญิงก็ดีเลยฮอร์โมนแบบขึ้นลงขึ้นลงสิวขึ้นเนี่ย
นอนเอาตะกร้าออกเลยก่อนไหม
เมื่อกี้ขายได้ด้วย
เฮ้ยจริงมั้ยเนี่ย
จบปะ ทำจะได้ทำเป็น ดูไว้ กดลบ
จะช้าสิ
กดสามจุดแล้วก็กดลบค่ะแบบนี้
เดี๋ยวเลย
ลบค่ะ ทีนี้เข้ามาตรงนี้ก่อนนะแล้วก็มันจะมีตะกร้าขึ้นเมื่อกี้กดสามจุดก็ลบ
โอเค
น้องน่ารักพี่โกะหรอ
มันใช่ปะล่ะ ดูเอาคนอายุ45กับ21อ่ะดูเอา
มันเทียบแล้วหน้าเนียนกว่างั้นเหรอ
มันก็หลักฐานทนโทษ ฟิลเตอร์ก็ไม่ได้ใช้เนี่ย ดูเอา
หน้าหนูขาวมากเลยหน้าหนู
ให้เขาดูให้เขาตัดสิน จะให้ส่งใจไหมส่งดิ
สิวขึ้น
อ๋อพี่แอมบอกจะให้ส่งใจไหมทำไมอ่ะ
ห่างกัน24 ปีเลยเหรอ
ห่างกัน24 ปี2 รอบอ่ะ
หน้าสดสวย
ปีวอกปีเดียวกัน
อายุไม่ใช่ปัญหาค่ะ
จำไหมล่ะ
คน21 น่ารักสุด
อย่าแก่เกินผมแล้วกันหน้า คน21น่ารักสุดๆไอ้ยะ เห็นเวลาเขาบอกว่าหน้าสดสวยนะ
ก็มีเลือดฝาด
โกมีเลือดฝาด
เลือด ฝาดหรือไปตากแดดมาหน้าแดง
<laughs> เลือดฝาดเลือดสาดพี่
ของหนูห่างกัน16 ปีเสมอนะเมื่อวานอะไรเสมอ
ห่างกัน16 ปี
ปีวอกเหมือนกันค่ะพี่ไม่ถือว่าต้องไม่ถือ
ไปไปไปเก็บของเก็บของ ไปไปไป
ไม่ถึงพระจันทร์ พี่เป็นอะไรเนี่ย หลายรอบแล้วนะ
ได้ยินเสียงไหม มี ก็ว่าอุ๊ย เขาคิดหนูซูมหน้าไงพอหนูซูมหน้าปุ๊บหนูซูมออกพอดีเลยหนูซูมหน้าไง หนูซูมเข้าหน้าช่วงจังหวะเผลอ
หลายรอบแล้วนะ เป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยเป็นอะไรเนี่ย หนูต้องนานแม่นี่ เขาวิ่งมาสูงมาดีอีก
ผมพี่จุ๊บมาแคปแล้ว <laughs> ไปบอลอีก5 นาทีบอลมาแล้ว อยู่กันจนแก่ชราจนเฒ่าเรียกเราตายายไป
ฟ้องแม่แน่ ประโยคคิดวันนี้ฟ้องแม่แน่ ไปหนูไปเปิดโทรทัศน์ให้เขาก่อน Baby I อุ้ย ตกใจนะตัวเอง I'm too down.